สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำบะหมี่แห้งหมูนุ่มค่ะ ค่ะ ก็จะมี ผักกวางตุ้งค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี หมูนุ่ม กระเทียมเจียว เส้นบะหมี่ น้ำตาล ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำปลา ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นลวกผักก่อนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป เล็กน้อย น้ำมันพืชเล็กน้อย ค่ะ จากนั้นใส่ผักลงไปเลยค่ะ ลวกไม่นานค่ะ ค่ะ จากนั้นตักขึ้นลงน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ นำลงน็อกน้ำเย็นค่ะ ผักจะได้เขียวสด ค่ะ ลวกบะหมี่ค่ะ คลี่ออก ให้เป็นเส้นใครเส้นมัน เคาะแป้งออก ค่ะ จากนั้นนำเส้นมาลวกค่ะ ให้น้ำเดือดก่อนนะ ลวกไม่นานค่ะ ดูเส้นเขาใสๆ เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นำขึ้นได้เลย เพราะเส้นเขาใสดีแล้วนะ นำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ เราจะปรุงเครื่องไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลา คลุกให้เข้ากันค่ะ วางพักไว้ค่ะ ก็จะมาลวก หมูนุ่มค่ะ ลวกให้สุกค่ะ เราจะลวกไม่นานนะคะ เอาแค่สุกพอดีก็พอ ไม่ต้องให้แข็งนะ ค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้นะคะ หมูก็สุกดีแล้วนะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ นำขึ้นพักไว้ค่ะ น้ำที่ลวกหมูเราก็จะปรุงเครื่องนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ เราจะนำไปราดบะหมี่นะคะ จากนั้นปรุงอ่อนๆค่ะ เพราะว่าน้ำก็มีรสชาติของหมูอยู่แล้วนะ จากนั้นผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย ซอสปรุงรส รอเดือดค่ะ ค่ะ เราจะเติมแป้งมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ให้มีความข้นสักเล็กน้อย เราจะไปราดบะหมี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะจัดใส่กล่องเลยค่ะ วางถั่วงอกลวกลงไปนะคะ จากนั้นก็เป็นเส้นบะหมี่ค่ะ มากน้อยก็แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะขายนะคะ เราก็คำนวณต้นทุนเอานะ ค่ะ พอเราใส่เส้นบะหมี่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่หมูลวกลงไปค่ะ ใครจะเพิ่มเป็นลูกชิ้นก็ได้นะ ต้นหอมผักชีค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ ราดน้ำค่ะ พริกไทยค่ะ บะหมี่แห้งหมูนุ่มเรียบร้อยค่ะ ค่ะ บะหมี่แห้งหมูนุ่มพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ